นิยายธรรมเรื่องหลวงปู่สุข ฐิติปัญโญ พระผู้มีฤทธิ์อภิญญาแห่งลุ่มน้ำมูล พระสุปฏิปันโนที่น้อยคนนักมักจะรู้จักท่าน เพราะวันเวลาผ่านล่วงเลยมาแล้วกว่า100 ปี พระผู้สร้างวัดและเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกแห่งวัดสว่างศรีสุขาราม ปฏิปทาของท่านเป็นที่เลื่องลือในยุคสมัยนั้น ก่อนที่เรื่องราวนั้นจะหายสาบสูญไป แอดมินขอหยิบยกชีวประวัติของท่าน นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทางจิตทางใจในรูปแบบของนิยายธรรม ที่แฝงไว้ด้วยคติธรรมคำสั่งสอนขององค์หลวงปู่ท่าน เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธุชน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่จะปรารถนาที่จะบรรลุพ้นจากโลกวัฏสงสารแห่งนี้ แอดมินขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความสุขในการรับชมรับฟัง ในวันนี้เรื่องราวได้เดินทางมาถึงตอนที่ 7 หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่เข้ามาฟังใหม่ เพื่อความเข้าใจในปฏิปทาและชีวประวัติของท่าน ก็กดย้อนกลับไปฟังตอนต้นๆได้นะครับ หลังจากพระธุดงค์ทั้งสอง ทั้งหลวงตาคำและพระสุข ได้ฉันเช้าอยู่ภายในถ้ำแสงดาว กับห่อข้าวที่ห่อด้วยใบตองของพระชลาลึกลับที่ท่านได้นำมาให้ ความสงสัยยังเต็มอยู่ในหัวของพระสุข จนโดนหลวงตาคำผู้เป็นครูบาอาจารย์ท้วงติงอยู่บ่อยครั้ง เพราะเรื่องของเรื่องมันเป็นอจินไตย มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปพิจารณาค้นหาคำตอบ ถ้านักปฏิบัติฝึกฝนตนจนเข้าถึงสภาวะ มันจะเข้าใจเรื่องพวกนี้เอง หลวงตาคำท่านมักจะย้ำนักย้ำหนากับผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาว่า เรื่องของฤทธิ์อภิญญา ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอาถรรพ์ มันไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์พันลึกอะไรดอก มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ หากนักปฏิบัติตั้งมั่นในการฝึกฝน มันก็สามารถกระทำได้เช่นกัน มีแต่เพียงปุถุชน คนธรรมดาทั่วไปเท่านั้น ที่ไม่ตั้งใจฝึกฝน ไม่ตั้งใจศึกษา พอเห็นอะไร ที่มันแปลกหูแปลกตา ก็พากันคิดว่า มันคือเรื่องอัศจรรย์ เรื่องพวกนี้ มันเป็นเพียงโลกียะ มีได้ก็เสื่อมได้หากใช้ไม่เป็น มันเป็นดังกีฬาของพระอริยะท่าน ท่านรู้จักนำมาใช้ในการอันสมควร ท่านไม่นำมาใช้สุ่มสี่สุ่มห้า เพราะว่ามันเป็นการอวดอุตริมนุษยชน โดยเฉพาะ การแสดงฤทธิ์ต่อสาธุชนคนหมู่มาก พระพุทธเจ้า ท่านทรงบัญญัติห้ามไว้ เพราะคน จะมาติดที่ฤทธิ์ ไปเอาแก่นของธรรม พอฤทธิ์อภิญญา ไม่พาให้สัตว์โลก ข้ามพ้นของกองกิเลสไปได้ ไม่สามารถมีปัญญา พาจิตพาใจออกจากทุกข์ ฤทธิ์ใครทำ ใครปฏิบัติ ใครคนนั้นก็ได้ มันเป็นปัจจตัง ผู้เป็นครูบาอาจารย์ได้พูดย้ำเตือนสติเพื่อไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาติดอยู่ในฤทธิ์อภิญญา พระธุดงค์ทั้งสองเดินลงจากถ้ำแสงดาวในเวลายามสายของวันนั้น เดินตามกันมาสักพักใหญ่ๆก็เดินมาถึงถ้ำที่หมาย ในสมัยนั้นยังเป็นถ้ำและมีป่าปกคลุมมากมาย มีแมกไม้นานาพันธุ์ขึ้นอยู่เต็ม ปากถ้ำก็ดูลึกลับวังเวง แตกต่างจากยุคสมัยปัจจุบันที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างถ้ำบัวแดง มีผู้คนมากมายขึ้นไปเยี่ยมชมและปฏิบัติธรรม แตกต่างจากสมัยก่อนที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ ที่ไม่มีสิ่งก่อสร้างหรือวัตถุนิยมเข้ามา เมื่อพระธุดงค์ทั้งสองเดินมาถึงปากถ้ำก็ได้วางสัมภาระเครื่องอัฐบริขารลง เข้าไปเดินสำรวจสถานที่ที่อยู่ภายในถ้ำก็เป็นที่น่าพอใจ เป็นสถานที่ที่เป็นสปายะ อากาศอยู่ภายในถ้ำก็เป็นอากาศดี บางแห่งมีพระลานหิน มีพื้นที่พอสมควร พอที่จะทำเป็นทางเดินจงกรม แต่สิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับพระสุข คือตั้งแต่เดินมาเข้ามาในถ้ำและเดินสำรวจอยู่เป็นเวลานาน ก็ยังไม่เห็นพระผู้เฒ่ารูปนั้นเลย ข้าวของเครื่องใช้เครื่องอัฐบริขารของท่าน ก็ไม่เห็นมีวางอยู่ในถ้ำเลยสักชิ้น แต่ภายในถ้ำก็ดูสะอาดสะอ้าน เหมือนมีคนมาอยู่ดูแลทำความสะอาด มันก็น่าแปลกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยสำหรับพระใหม่อย่างพระสุข มีเพียงหลวงตาคำเท่านั้นที่ท่านไม่ได้สนใจอะไร ท่านยังคงเตรียมสถานที่ของท่าน หาที่ผูกมุ้งกด เพื่อทำเป็นที่นั่งสมาธิของท่าน เมื่อเห็นครูบาอาจารย์ท่านไม่สนใจอะไร พระสุขจึงได้เดินกลับมาหาหลวงตา ช่วยเตรียมสถานที่กางกลดให้ท่าน เอ๊หลวงตาครับ หลวงปู่ชลาแก่ๆรูปนั้นท่านไปอยู่ไหนล่ะครับ อยู่แถวแถวนี่ล่ะ เป็นแค่เพียงคำตอบสั้นๆจากปากของหลวงตาคำก็ทำเอาคนฟังมองหน้ามองหลัง มองหาพระชลารูปนั้นแต่ก็ไม่เห็นท่านอยู่ที่ใด จึงได้หยุดสายตาค้นหา เมื่อจัดการกางกลดและทำความสะอาดพื้นที่ให้กับครูบาอาจารย์เสร็จแล้ว พระสุขก็กลับมาทำที่พักให้กับตัวเอง ซึ่งอยู่ห่างจากหลวงตาราว 20 เมตร เมื่อทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย นั่งพักสักครู่ พอให้อาหารนั้นย่อยเพื่อไม่ให้เกิดอาการง่วงเหงาหาวนอน มันจะเป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติ พอนั่งพักเล่นสักพักใหญ่ๆก็ลุกออกมาเดินจงกรมเผาผลาญอาหารที่อยู่ในกระเพาะ เพื่อไม่ให้มันออกฤทธิ์จนเกิดอาการง่วงซึม จนกลายเป็นถีนมิทธะ เกิดเป็นนิวรณ์ นิวรณ์นี้แปลว่าเครื่องกั้น มันเป็นเครื่องปิดกั้น หรือขัดขวางไม่ให้บรรลุความดี ไม่เปิดโอกาสให้ทำความดี และเป็นเครื่องกั้นความดี ไม่ให้เข้าถึงจิต มันเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุไม่ได้ หรือทำให้เลิกล้มความตั้งใจ นิวรณ์มีอยู่5อย่างคือ 1. กามฉันทะ คือความพอใจ ติดใจ หลงไหลใฝ่ฝันในกามโลกีทั้งปวง ดุจคนหลับไหลอยู่ 2. พยาบาท คือความไม่พอใจจากความไม่ได้สมหวังดังใจปรารถนา ในโลกิยสมบัติทั้งปวง ดุจคนถูกทัณฑ์ทรมานอยู่ 3. ถีนมิทะ คือความง่วงเหงาหาวนอน ขี้เกียจ ท้อแท้ อ่อนแอ หมดอาลัย ไร้กำลังทั้งกายและใจ ไม่ฮึกเหิม 4. อุทธัจจะกุกุจจะ คือความคิดสาดส่ายฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมสงบนิ่งอยู่ในความคิดใดๆ ฟุ้งซ่าน ไม่มีสมาธิ จิตไม่ตั้งมั่น 5. วิจิกิจฉา คือความไม่แน่ใจ ลังเลใจ สงสัยกังวล กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่เต็มที่ ไม่มั่นใจ วิจิกิจฉา เพราะขาดความเชื่อความศรัทธา พอไม่แน่ใจก็ฟุ้งซ่าน อุทธัจจะกุกุจจะ หาหลักไม่ถูก พอใจไม่สงบก็ผ่านไม่อยากให้ทำอะไร กลายเป็นถีนมิทธะ พอไม่อยากทำอะไร ใจก็เริ่มเศร้าหมอง พอใจเศร้าหมองก็ขาดกำลังใจ ไม่ลงมือทำไม่ลงมือปฏิบัติ หยุดการปฏิบัติกิจอย่างสิ้นเชิง แล้วก็หาเหตุหาผลมากล่าวอ้างอย่างนั้นอย่างนี้ตามวิถีของความคิดที่ชอบปรุงแต่ง เมื่อใจไม่เด็ดเดี่ยวที่จะเอาชนะมัน การงานที่ทำอยู่ตรงหน้าก็ต้องหยุดลง พระสุขเดินจงกรมไปมาจนเกือบบ่ายคล้อย จิตก็หยุดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน การที่จะเอาชนะนิวรณ์นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจเผลอเมื่อไหร่ ก็ได้เสียกับมันทุกที จึงต้องมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา อย่าเผลอปล่อยจิตปล่อยใจให้ไหลไปกับอารมณ์ ในระหว่างที่พระสุขหยุดการเดินจงกรมก็กลับมาที่กฎเพื่อที่จะนั่งสมาธิ พอนั่งหลับตาไปได้สักพัก จิตยังไม่เข้าสู่ความสงบดี อายตนะทั้งหกยังคงเปิดรับสิ่งที่อยู่ภายนอก หูก็ยังได้ยินเสียง ฝีเท้าของคนกำลังเดินเข้ามา ภายในจิตในใจของภิกษุหนุ่มก็คิดภายในใจว่า น่าจะเป็นฝีเท้าของหลวงตาคำผู้เป็นครูบาอาจารย์ ท่านมีธุระอะไรหนอจึงได้เดินมาหา พอลืมตาออกจากสมาธิ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น ผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ก็คือพระชลารูปนั้น รูปที่เอาห่อข้าวไปให้เมื่อเช้านี้ น่าแปลกมาก ตอนมาถึงถ้ำใหม่ๆท่านไปอยู่ไหนมา ตนก็เดินหาท่านอยู่เป็นเวลานานก็หาไม่เจอ แต่จู่ๆกลับมายืนอยู่ตรงหน้านี้ ร่างกายของท่านสูงใหญ่มาก สูงกว่าคนปกติทั่วไป น่าจะสูงกว่าเป็นศอก ห่มจีวรสีกัก สีเดียวกับเปลือกไม้ เมื่อลืมตามาเห็นดังนั้น ภิกษุหนุ่มรีบออกจากสมาธิแล้วคลานมากราบเท้าท่าน ในความรู้สึกในตอนนั้น มีความแปลกๆอยู่ภายในใจ ว่าทำไมไม่เห็นใบหน้าท่านชัดนัก ในตอนนี้ทำไมหัวใจมันถึงมีความคุ้นเคย รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับหลวงปู่รูปนี้มาก ทั้งๆที่เห็นกันได้แค่เพียงครั้งเดียวเมื่อเช้านี้ หลวงปู่ครับ หลวงปู่ปักกลดอยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่แถวๆนี้แหละ ภิกษุหนุ่มทำหน้างงเมื่อได้ฟังคำตอบ ภายในหัวมีแต่ความคิดสงสัยในตัวท่าน สงสัยผู้อื่นมันไม่รู้จักศพจักสิ้น สงสัยตัวเองดีกว่า มันสิ้นสุดได้ ความคิดกับการปรุงแต่งมันต่างกัน ความคิดมันเกิดอยู่ตลอดเวลา การปรุงแต่งมันเกิดขึ้นทีหลัง พวกเราก็เกิดทีหลัง สมมติว่าเกิดเวทนาเกิดตัณหาปุ๊บ ตัวเราคืออุปาทาน มันเกิดขึ้นทีหลัง เพราะความไม่มีสติรู้เท่าทัน มันเลยไปปรุงแต่ง พวกเราก็เลยเกิดในขณะนั้น เป็นภพเป็นชาติ เห็นไหม ดูมันให้ดีๆ พอท่านพูดจบท่านก็หันหลังให้แล้วก็เดินจากไป พระสุขมองตามหลังเห็นท่านเดินเข้าไปในถ้ำ บัดนี้จึงเข้าใจว่า พระชลารูปนั้นท่านคงจะพักอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ท่านคงจะพักอยู่ในถ้ำที่ลึกพอสมควร เพราะเมื่อช่วงสายๆตัวเองก็เดินเข้าไปดูแต่ก็เดินเข้าไปไม่ลึกเท่าไหร่ จึงไม่ได้เจอตัวท่านพอท่านเดินลับหายไป ภิกษุหนุ่มก็กลับมานึกทบทวนในคำสั่งสอนของท่าน นั่งพินิจพิจารณาทบทวนคำพูดที่ตัวเองได้ฟังเมื่อกี้ กลับมานั่งหลับตาเข้าสู่สมาธิอีกครั้ง ปรับจิตใหม่ให้มันตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ให้มันสายแสไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ข้างนอกไม่คิดลังเลสงสัยจนเกิดการปรุงแต่ง เมื่อไม่มีการปรุงแต่งจิตก็เริ่มรวมเป็นหนึ่งไม่มีความคิด จิตดิ่งเข้าสู่ความสงบระงับ อายตนะทั้งหกก็เริ่มค่อยๆปิดตัวลง ทั้งหูตาจมูกลิ้น กายและใจ จิตใจมันเริ่มว่างจากสิ่งภายนอกก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นโยกคอน บางครั้งก็เหมือนมันจะหงายหลัง บางครั้งก็เหมือนว่ามันจะคว่ำหน้าลงไป โยกเยกโอนเอ็นไปมาซ้ายบ้างขวาบ้าง พอไม่สนใจหรือลังเลสงสัยสิ่งนั้นก็หยุด มันหยุดไปนานสักพักใหญ่ๆไม่นานมันก็กลับขึ้นมาอีก แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ร่างกายของตัวเองนั้นมันโป่งพอง มันโป่งออกมาเหมือนลูกโป่งที่สูบลมเข้าไปยังไงอย่างนั้น อาการของโป่งพองนั้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นมันเหมือนอึ่งอ่างที่กำลังพองลมเข้าตัวพอดูมันชัดๆเข้าไปมันก็แฟบลง แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกคราวนี้มันกลับใหญ่กว่าเดิมมีความรู้สึกว่าตัวใหญ่พองจนคับถ้ำในขณะนั้นก็เกิดความตกใจกลัวว่ามันจะใหญ่จนไปเบียดเบียนครูบาอาจารย์ที่ท่านกำลังนั่งกรรมฐานอยู่อีกฟากหนึ่งของถ้ำ ก็เลยตื่นลืมตาออกจากสมาธิ พอลืมตามองร่างกายแขนขาของตัวเองก็ไม่เห็นว่ามันจะโป่งพองตรงไหน แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้มีแต่ความสงสัยอยู่ภายในหัว พอนั่งหลับตาทำสมาธิอีกครั้งคราวนี้กลับไม่เกิดอะไรขึ้น มีแต่ความลังเลสงสัยคิดกลับไปกลับมาจนฟุ้งซ่านจนรู้สึกรำคาญในตัวในจิตใจของตัวเอง การหลับตาทำสมาธิครั้งนี้ก็ไม่พบความสงบเหมือนเดิม มีแต่ความวุ่นวายลังเลสงสัยอยู่ภายในหัว อยากจะเข้าไปดูอาการโป่งพอง อาการโยกเยกเหมือนเมื่อกี้ อยากจะดูให้มันแน่ชัดไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พยายามทำอย่างไรก็ทำไม่ได้ สู้กับมันเป็นเวลานานก็ไม่ถึงสภาวะเดิมสักที จึงเกิดความท้อแท้ หยุดการปฏิบัติสมาธิต้องมานั่งถอนลมหายใจ ว่าทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนั้น พอหันหน้าเอาสายตาไปมองปากถ้ำก็ปรากฏว่า ตอนนี้ได้มืดค่ำลงซะแล้ว จึงตัดสินใจลุกเดินออกจากที่ เดินมุ่งหน้าไปหาหลวงตาคำผู้เป็นครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะไถ่ถามกับครูบาอาจารย์ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อกี้นั้น มันคืออะไร พอเดินมาถึงที่พักของหลวงตาก็เห็นท่านกำลังนั่งฉันน้ำร้อนอยู่ ภิกษุหนุ่มละอายแก่ใจที่เวลานี้ของทุกวัน ตัวเองจะเป็นคนมาก่อไฟต้มน้ำต้มกาให้กับครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะทำน้ำปานะฉันในตอนเย็น แต่ในวันนี้กลับเห็นท่านนั่งทำเอง ภิกษุหนุ่มจึงรู้สึกผิดอยู่ภายในใจ กับการที่บกพร่องต่อหน้าที่ของผู้เป็นศิษย์ หลวงตาคำท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านก็นิ่งเฉยตามวิธีของท่าน พอเดินมาถึงครูบาอาจารย์ก็ก้มลงกราบ3 ครั้ง ยกกาน้ำมารินให้ท่านอีก1แก้ว ยังไม่ทันที่ภิกษุหนุ่มนั้นจะได้เอ่ยถาม หลวงตาคำท่านก็ได้เอ่ยขึ้นมาทันทีว่า มันคือปีติ มันเป็นสภาวะหนึ่งของสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิขั้นต้นๆ เราไม่ควรไปยึด หรือไปปรุงไปแต่งมัน เราเป็นผู้รู้ ผู้ดูเท่านั้น เป็นแค่เพียงประโยคคำสั้นๆ ที่คนฟังต้องเก็บมานั่งคิดพินิจพิจารณา ไปปรุงไปแต่งมัน มันก็จะเกิดความลังเลสงสัย จนกลายเป็นความฟุ้งซ่าน พอเกิดความอยาก มันก็จะเข้าสู่สมาธิ ความสงบไม่ได้อีก นักปฏิบัติที่ดี ไม่ควรจะมีพวกนี้ ควรมีสติรู้ ดูอยู่เท่านั้น ภิกษุหนุ่มฟังตามก็คิดตาม สิ่งที่หลวงตาคำพูดมานั้น มันใช่ทั้งหมดทุกอย่าง มันถูกต้องตามที่ตัวเองเป็น มันเป็นเพราะความคิด คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาจนเป็นนิสัย เมื่อจิตเข้าไปอยู่ในสภาวะหนึ่ง ก็นำความปรุงแต่งนั้นเข้าไปจนไม่ได้อะไรเลย ภิกษุหนุ่มจึงคิดโทษตัวเองว่าไม่เอาไหน มีครูบาอาจารย์ดีคอยกำกับ ตัวเองกลับไม่ได้เรื่อง คิดโทษตัวเองอยู่สักพัก ก็สะดุ้งตัวตื่นอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงของหลวงตาเอ็ดมา นั่นมันก็ปรุงแต่งเหมือนกัน จะปรุงแต่งอะไรกันนักกันหนา เพราะผลที่ได้มา มันไม่ได้มีค่าอะไรเลย ได้แค่ความฟุ้งซ่าน สุดท้ายก็ลงเอยคือทุกข์ สติคือตาใน มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละคือยอดแห่งความเพียร ทุกข์ก็รู้ สุขก็รู้ อย่าไปทุกข์ อย่าไปสู้กับมัน แค่รู้เฉยๆก็พอ อย่าเข้าไปเป็นเจ้าของทุกข์ เข้าไปเป็นเจ้าของสุข แค่นี้ก็พอแล้ว สุขหรือทุกข์ มันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นได้ มันก็ดับได้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่ควรไปยึดไปติดมัน ภิกษุหนุ่มน้อมกราบหลวงตาคำ สิ่งที่ท่านพูดมานั้นมันใช่หมดทุกอย่าง มันถูกต้องตามที่ตัวเองเป็น ราวกับว่าหลวงตานั้นมานั่งอยู่ในจิตในใจของตัวเองยังไงอย่างนั้น ถ้าไม่เข้มแข็ง ไม่เด็ดเดี่ยว ก็จัดการกับมันไม่ได้ ความคิดนี่ตัวร้าย ก่อภพก่อชาติ เวียนตายเวียนเกิดในโลกวัฏฏะสงสารแห่งนี้ ก็เพราะความคิดนี่แหละ ความคิดเกิด การกระทำคือกรรม กรรมคือเชื้อสู่แดนเกิด เมื่อเกิดก็ต้องมีตัวกู ให้สิ้นคิดเสีย สิ้นคิดก็สิ้นกรรม สิ้นกรรมก็สิ้นตัวกู สิ้นตัวกู ก็สิ้นการเกิด เมื่อภิกษุหนุ่มได้นั่งปรึกษากับครูบาอาจารย์เสร็จ ก็ได้น้อมนำในสิ่งที่ท่านกล่าวสอน มาปฏิบัติมาพัฒนาตัวเอง กลับมานั่งสมาธิในที่เดิมของตน การทำสมาธิก็เข้าสู่สภาวะได้อย่างรวดเร็ว เมื่อความอยากถูกละออกไป ความคิดเป็นสิ่งที่พัดจรมา เมื่อเราไม่เกาะไม่ติด มันก็เป็นแค่เพียงสิ่งที่พัดผ่านไปราวกับสายลม เมื่อจิตไม่ไปยึดติดกับสิ่งภายนอก มันก็ดิ่งเข้าสู่ความสงบระงับอีกครั้ง คราวนี้เห็นปีติก็สักแต่ว่าเห็น เห็นรู้ดูอยู่อย่างนั้น ไม่มีปรุงแต่งเข้าไปผสม มีแค่เพียงผู้รู้ รู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่นานมันก็พาข้ามพ้น จากปีติเข้าสู่แดนสุข คราวนี้มันสุข สุขเกินที่จะบรรยาย สุขอย่างไม่มีอะไรในโลกนี้มาเปรียบเทียบได้ สุขมันชุ่มเย็น มันเบิกบาน สุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ภายในจิตในใจมีแต่ความสุขอย่างเดียวไม่มีสิ่งอื่นเจือปนอยู่เลย จิตใจชุ่มแช่อยู่กับความสุขนั้นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันไม่ยอมเคลื่อนออกไปไหน ติดอยู่กับสุขอยู่อย่างนั้น อยากจะสุขอยู่อย่างนี้ไปจนตลอดชาติ จนมารู้สึกตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงไก่ป่าที่อยู่ภายนอกถ้ำนั้นขัน แว่วดังเข้ามาถึงข้างในถ้ำเป็นการบอกเวลาว่าเช้าแล้วจึงได้ออกจากสมาธิลุกขึ้นคลองผ้า เดินอุ้มบาตรมาหาหลวงตา ซึ่งท่านก็ได้ยืนเตรียมตัวรออยู่แล้ว พอเดินมาถึงก็เห็นสายตาของหลวงตาคำผู้เป็นครูบาอาจารย์ สายตาของท่านเข้มขรึมจ้องมองมายังตน เสร็จแล้วท่านก็พาก้าวเดินออกจากถ้ำ เดินลงจากเขามุ่งหน้าสู่หมู่บ้าน ระหว่างที่เดินลงเขาไป ท่านก็ไม่ได้พูดจาอะไร เป็นแค่เพียงเดินไปเงียบๆเท่านั้น พอเดินออกจากถ้ำได้สักพักหนึ่ง มองไปข้างหน้าก็เห็นพระชรารูปนั้น ท่านเดินอุ้มบาตรกำลังเดินนำหน้าไป อยู่ห่างกันประมาณเกือบ100 เมตรเห็นจะได้ แต่ก็มองไม่ชัดถนัดตาสักเท่าไหร่ เพราะมีป่าไม้บัง โดยเฉพาะที่เจอทางลงโค้งคดเขียว ก็จะมองไม่เห็นท่านเลย เดินลงจากเขาจนเกือบจะถึงหมู่บ้าน พอใช้สายตาสอดสายมองหาอีกที ก็ปรากฏว่า ไม่รู้ว่าพระชรารูปนั้นท่านหายไปไหน ทำไมไม่มาบิณฑบาตด้วยกัน ท่านหายไปตอนที่ทางลงคดเขียว ถูกป่าไม้บดบัง มีแค่เพียงภิกษุหนุ่มเท่านั้นที่มองหาท่าน แต่สำหรับหลวงตาคำท่านกลับนิ่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น การเดินบิณฑบาตในยามเช้าเป็นไปด้วยความสงบสำรวม ลูกศิษย์ผู้เดินตามหลังก็ประพฤติตามที่ครูบาอาจารย์ท่านพาทำ พอเสร็จจากการบิณฑบาตก็เดินออกจากหมู่บ้าน พอขากลับเดินขึ้นเขาก็ปรากฏว่า เห็นพระชรารูปนั้นท่านก็เพิ่งกลับมาจากการบิณฑบาตเช่นกัน ท่านกำลังเดินขึ้นเขาไป ห่างกันพอสายตามองเห็น ตอนขาเดินลงไปก็ไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่ แต่พอขากลับเดินอุ้มบาตรให้กับหลวงตาจึงต้องแบกน้ำหนักขึ้นเขาไปอีกหนึ่งเท่าตัว หลวงตาคำท่านเดินขึ้นเขาอย่างสงบจิตสงบใจ อากับกิริยาการเดินก็ค่อยๆเป็นค่อยไป ท่านก็เดินไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดพัก มีแค่เพียงภิกษุหนุ่มเท่านั้นที่เดินตามหลังจนแทบจะลิ้นห้อย แม้จะสาวเท้าก้าวให้ไวให้ตามทันครูบาอาจารย์ แต่ก็ตามไม่ทันสักที พอเหนื่อยก็หยุดยืนพักสักครู่ หลวงตาท่านก็ไม่รอเดินไปเรื่อยๆเดินห่างออกไปเรื่อยๆ ภิกษุหนุ่มยิ่งสาวเท้ายิ่งเร่งยิ่งเหนื่อยก็ตามหลวงตาไม่ทันสักที กว่าจะขึ้นมาถึงปากถ้ำก็เล่นเอาภิกษุหนุ่มนั้นลิ้นห้อยหน้าแดงก่ำเหงื่อกายไหลโชกยืนหอบแหกๆพักเหนื่อยอยู่ที่ปากถ้ำ พอหายเหนื่อยก็เดินเข้าไปในถ้ำ เห็นพระผู้เฒ่าทั้งสองรูปท่านกำลังนั่งสนทนากันอยู่ เมื่อเดินมาถึงก็นำบาตรของหลวงตาคำมาถวายท่าน ในเช้าวันนี้ถือว่าเป็นการได้บิณฑบาตครั้งแรกตั้งแต่ขึ้นมาอยู่บนภูเขา หลังจากฉันอาหารเสร็จก็ได้ขอนำบาตรของพระผู้เฒ่าทั้งสองไปทำความสะอาด ลุยเดินออกมาภายนอกถ้ำซึ่งมีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่ตามซอกหิน ระหว่างที่ทำความสะอาดบาตรอยู่นั้นก็สังเกตว่า ทำไมบาตรของพระชรารูปนั้นมันไม่เหมือนบาตรของหลวงตาคำและของตัวเอง มันเหมือนบาตรในยุคสมัยเก่า รูปทรงก็ผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อย พอเสร็จกิจจากการล้างบาตรให้พระผู้เฒ่าทั้งสองก็กลับเข้ามายังในถ้ำ นำบาตรที่ทำความสะอาดแล้วมาคืนให้พระผู้เฒ่าทั้งสองท่าน ทั้งสองท่านก็สนทนาธรรมกันอยู่สักพักหนึ่ง เสร็จแล้วพระผู้เฒ่าลึกลับ ท่านก็ได้เดินกลับเข้าไปในถ้ำซึ่งอยู่ลึกเข้าไปอีก ความสงสัยในตัวพระชรารูปนั้นยังมีอยู่ในความคิดอยากรู้ว่าท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร ท่านเป็นพระมาจากไหน การไปการมาของท่านทำไมดูลึกลับ บิณฑบาตเมื่อเช้าท่านก็ไปบิณฑบาตที่ไหน ทำไมตอนเช้าไปในหมู่บ้านไม่เห็นท่านเลย ด้วยความอยากรู้จึงยกคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจ ถามหลวงตาด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ทุกครั้งที่ถามก็จะโดนเอ็ดกลับมา แต่ในวันนี้เป็นไงเป็นกันจะถูกดุถูกด่าก็ยอมแต่แปลกในเช้านี้หลวงตาท่านก็ไม่ได้ดุได้ว่าอะไร ท่านก็ตอบคำถามมาอย่างโดยดี แต่ก็ตอบมาเพียงสั้นๆไม่พูดยาว ท่านเป็นพระโบราณมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโน่นแน่ เขาเรียกว่า หลวงปู่ใหญ่ละ ท่านถือของอิทธิบาทสีเพื่อที่จะอยู่ดูแลพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี ทีนี้หายสงสัยหรือยังล่ะ ภิกษุหนุ่มยกมือขึ้นสาธุท่วมหัวไม่คิดว่าตนจะมีบุญมีวาสนาได้พบได้เจอกับพระโบราณตั้งแต่สมัยพุทธกาล อย่าว่าแต่หลวงปู่ใหญ่พระชรารูปนั้นเลยแม้แต่หลวงตาคำท่านก็ยังลึกลับ ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของท่าน แม้แต่ศิษย์ที่เดินตามหลังของท่านต่อยๆก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมาของท่าน ท่านเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ แต่ปฏิปทาท่านงดงาม บารมีธรรมท่านสูงส่ง ลูกศิษย์ที่ได้เข้าใกล้ท่านจิตใจเยือกเย็น ท่านเดินโปรยปลายกระแสธรรมตามระยะทางในทุกเส้นทางที่เดินจาริกธุดงค์ผ่านมา เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรมาอย่างไรนั้น ภิกษุใหม่อย่างพระสุขจะเกิดปัญหาอะไรกับการปฏิบัติ จะมีอุปสรรคอะไรมาขวางทางสมาธิอีก โปรดติดตามรับชมรับฟังในตอนต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังจนจบคลิป และขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความสุขกับการรับฟัง และได้คติธรรม นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกท่านพบความสุขในทุกวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ